สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนง่ายๆสไตล์ละอองนะคะ วันนี้นะคะทุกคนลองจะมาสอนใช้คำสองคำนี้นะคะ ก็คือคำว่า tú แล้วก็ tu นะคะคำสองคำนี้นะคะออกเสียงคล้ายกันนะคะ แต่อีกตัวหนึ่งนะคะจะมีตัว tilde tilde นะคะคือตัวขีดเนี่ยนะคะเพื่อเน้นเน้นเน้นเสียงหนักนะคะ ก็จะออกเสียงว่า tú อีกคำหนึ่งก็จะเป็น tu นะคะคำว่า tú เนี่ยนะคะก็เป็นคำนะคะ pronombre personal นะคะก็คือคำบุรุษสรรพนามนะคะ ทุกคนใช้เรียกบุคคลที่เราคุยด้วยนะคะ ก็แปลในภาษาไทยว่าเธอนะคะ ซึ่งจะเป็นคำเรียกที่ไม่เป็นทางการนะคะ ที่สเปนเนี่ยนะคะ ทุกคนคำว่า tú เนี่ยนะคะ เป็นคำเรียกที่ไม่เป็นทางการนะคะ จะใช้เรียกบุคคลที่เราใกล้ชิดนะคะ อย่างเช่น พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนคำเรียกที่เป็นที่เป็นทางการนะคะ จะใช้คำว่า usted นะคะ usted นะคะ ก็แปลว่าคุณนะคะ จะใช้เรียกบุคคลที่เราไม่รู้จักนะคะ หรือจะให้ความเคารพนะคะ อย่างเช่น ครูบาอาจารย์หรือเจ้านายนะคะ ส่วนบางประเทศลาตินอเมริกานะคะ ทุกคนก็จะไม่ใช้ tú นะคะ แต่จะใช้คำว่า vos แทนนะคะ vos vos นะคะ หรือบางประเทศก็จะใช้คำว่า usted นะคะ usted แทน tú นะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นนะคะ tú cómo te llamas tú cómo te llamas เธอ เธอชื่อว่าอะไร y qué estás haciendo tú y qué estás haciendo tú แล้วเธอล่ะกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ซึ่งในภาษาสเปนนะคะ ทุกคนเพื่อนๆก็จะรู้แล้วนะคะว่าในประโยคนะคะ เราจะสามารถละประธานได้นะคะ เพราะว่ากริยานะคะ เราได้มีการผันไปตามประธานแล้วนะคะ แต่เราก็จะเห็นประโยคนะคะที่เขาเขียนบุรุษสรรพนามเข้ามาด้วยนะคะ เขาเขียนเพื่ออะไรนะคะ อย่างอย่างประโยคที่ยกตัวอย่างไปสองประโยคนี้นะคะ ถ้าเราเจอบุรุษสรรพนามอยู่ในประโยคแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นเหมือนการเน้นนะคะ การเน้นการเน้นตัวบุคคลนะคะ ก็คือ tú como tú cómo te llamas นะคะ ก็เธอเธอชื่ออะไรนะคะ หรือ y qué estás haciendo tú แล้วเธอล่ะ แล้วเธอล่ะกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ก็จะเน้นตัวตัวบุคคลที่บุคคลนั้นที่เราใส่บุรุษสรรพนามเข้าไปนะคะ ส่วนคำว่า tú นะคะ tú นะคะ ที่ไม่มี tilde นะคะ ที่ไม่มีขีดนะคะ ก็จะเป็นคำ adjetivo posesivo นะคะ ก็คือคำคุณศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ Tu casa está muy lejos. Tu casa está muy lejos. บ้านเธออยู่ไกลไหม คำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยนะคะ ทุกคนเขาจะอยู่ข้างหน้าคำนามนะคะ อย่างเช่นนะคะ mi casa su casa vuestra casa หรือว่า nuestra casa นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนการใช้คำว่า tú แล้วก็ tu นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าขอบคุณค่ะ